ขนมจีนน้ำยาค่ะร้อนๆเลยค่ะมื้อนี้บ่มีตีนไก่แต่ว่ามีในตู้เย็นอยู่บ่ได้อั่นบ่ได้ต้มใส่นะคะ เป็นน้ำยาป่า มีลูกชิ้น มีเลือด แล้วก็มีอันพริกไทยอ่อน อืม เป็นตาแซ่บแต่ใส่ใบมะกรูดหลายๆหนูมัก ว้ายป้าค่ะกินกันเลยจ้า โอ้ยไรแมงวันกัน สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ วันนี้กินขนมจีนน้ำยาค่ะ แล้วก็มีน้ำอัดลม น้ำยาก็ทำเองนี่แหละค่ะ ใส่อันใส่หลายอย่างใส่บักพริกด้วย อันมื้อนี้ขออนุญาตใส่อันเสื้อบักกันแรง <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อนแหมค่ะ เป็นตาแซ่บจังละบัดนี้ คือเก่าล่ะค่ะยามกลางเว็นนั่น อันนั้นก็สิหลายแน่เนาะ ใส่ผักก่อนเด้อค่ะ ไอ้อิหยังเกาะ แมงแมลงวันนะ ปลีบักถั่ว อืม แล้วก็มีนี่ ผักชีอีตู อีตูก็คือใบแมงลักแล้วเนาะ นมว่อยๆเลยล่ะค่ะ มีสระแหน่ด้วย ลาล่ามา นี่มาใส่บักพริก น้ำยาป่ามันแซ่บไอ้ตูขออนุญาตสั้นเขาจักบาท มันนั่งทางใต้ขออนุญาต อืม ส่วนแมลงวันกับธรรมชาติของมันหรอกเนาะค่ะ เว้ สู้ๆเด้อผู้ใดก็ได้ เนาะ สู้ๆไปนำกันเลยค่ะ อย่าไปท้ออย่าไปหยังล่ะมันต้องเจอมาสู่คนสู่อย่างล่ะเนาะ แซ่บ อืม คำหน่อยมันนานอิ่ม ติดกินคำใหญ่ เสื้อตัวนี้ซื้อซอยอัน อัน คุณแม่ทำมัน ผ้ามัดย้อมนะคะ ใส่ดีดี เพิ่นเฮ็ดเอง ก็เลยซื้อซอยเพิ่น ใส่ดีได้ล่ะ เฮ็ดอยู่บึงกาฬ อืม อร่อย ใส่ข่าพร้อมข่าอ่อน อันเป็นปลาดุก ซื้อแบบน้ำซื้อแบบป่นปลามาแล้วก็มาเฮ็ดนี่ชอบทำมือชี้หน้าไม่ดีเลย ดีแต่ว่าไม่มีหมาเนี่ยหรอก มาอยู่เป็นหมู่เขาสันหนูก็เหงาว่าซั่นล่ะ อืม อืม หกหกหก ใส่ผักอีกค่ะ บักทั่วเนาะแนวเข้ากันดีหลาย ทางไหนปิดเมืองแล้วมีบ่ ทางไหนปิดเมืองแล้ว ว้าย ถ้าแบบว่า ยอดหลายหลายบ่ลดแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สิ มีมาตรการขึ้นมาใหม่เนาะ ส่วนเงินเยียวยาห้าพันก็ผู้ใดบ่ได้เดือดร้อนหยังก็อย่าไปเฮ็ดแข่งเพิ่นดอกค่ะ อย่าไปอันลงแข่งเพิ่นดอกถ้าบ่ได้เดือดร้อนเลยนะ อืมลิโตนเพิ่น อันเว้านี่บ่ได้หมายถึงว่า แบ่งชนชั้นหรืออิหยังนะแต่หมายถึงว่าผู้ใดบ่เคยถึกจุดจุดนั้นมาน่ะบ่เข้าใจดอกเด้อ ว่ามันสิรู้สึกจั่งใดเนาะค่ะ ผู้ที่พอมีพอกินก็ ถ้าอยากได้ก็อิหยังก็ค่อยไปลงทีหลังเพิ่นซะ ให้คนที่เดือดร้อนอีหลีซะให้เพิ่นโลด ถ้าเรารู้จักเสียสละและแบ่งปันนะเราสิรู้สึกว่า ความสุขน่ะมันไม่ได้อยู่ไกลเราเลยเดะค่ะ ความสุขมันอยู่กับเราแค่นี้เองนะ ถ้าเราถ้าถ้าเรารู้จักคำนี้อะนะ อยู่นำกันด้วยรอยยิ้มแบ่งปันกันนี่ก็โอ๊ยสุดๆแล้วค่ะ อืมหอมพริกไทยอ่อนแซ่บ เก็บไว้อีตูไว้ก่อนเด้อ งานนี้ขอกินอัน หัวปลี มากหนูมากหัวปลี ล้างไว้ล้างไว้ ไว้กินต่อ ขนมจีนเจ้าของเองนี่แหละค่ะ สิเฮ็ดขาย มาเด้อมาเด้อ มาสิออกไปทางนอกบ้าน มาเด้อ ยาวแล้วตัวนี้ ยาวละ แซ่บแห้งค่ะ หนูสิใส่อีกมาหนูออกไปทางนอกบ้าน อย่ารถชนมันขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมหนูนะคะขอบคุณมากๆนะคะสิกินต่ออยู่ด้วยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ